สองศูนย์สามศูนย์ อนาคตอันใกล้ไม่มีอะไรเหมือนเดิม เขียนโดย Mauro F. Guillen อี พี สอง หนึ่ง จงตามทารกไป ประชากรขาดแคลน เบบี้บูมในแอฟริกา และการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งต่อไป เด็กไม่ได้เกิดมาบนโลกนี้พร้อมปากท้องเพียงอย่างเดียว แต่ยังเกิดมาพร้อมมืออีกหนึ่งคู่ด้วย เอ็ดวิน แคนนาน นักเศรษฐศาสตร์และประชากรศาสตร์ชาวอังกฤษ อัตราการเติบโตของประชากรดูเหมือนจะชวนให้เราหวาดกลัว ในปี หนึ่งแปดสองศูนย์ บนโลกนี้มีคน หนึ่งพัน ล้านคน หนึ่งศตวรรษต่อมา มีคนมากกว่า สองพัน ล้านคน หลังจากการหยุดชะงักช่วงสั้นๆ ซึ่งเกิดจากภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ และสงครามโลกครั้งที่สอง อัตราการเติบโตของประชากรก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจนน่าตกตะลึง ในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ โลกมีคนอยู่ สามพัน ล้านคน ปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า มี สี่พัน ล้านคน ปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด มี ห้าพัน ล้านคน ปี สองพัน มี หกพัน ล้านคน และปี สองศูนย์หนึ่งศูนย์ มี เจ็ดพัน ล้านคน เราจะควบคุมจำนวนประชากร หรือมุ่งหน้าไปสู่การทำลายล้างจนสูญสิ้น คือคำโปรยบนหน้าปกหนังสือที่ทรงอิทธิพลอย่างยิ่งของสองศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด พอล และแอน แอลิช ที่ชื่อว่า The Pollution Bomb ระเบิดประชากร ซึ่งตีพิมพ์เมื่อปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ นับแต่นั้นมารัฐบาลทั่วโลกและภาคประชาชนส่วนใหญ่ก็ล้วนแล้วแต่ตื่นตระหนก กับสิ่งที่พวกเขาคิดว่าไม่มีทางหนีพ้น นั่นก็คือ เราจะเพิ่มจำนวนจนล้นโลกและทำลายตัวเราเอง รวมถึงพืชและสัตว์หลายล้านสายพันธุ์ไปพร้อมกัน ความจริงก็คือ เมื่อถึงปี สองศูนย์สามศูนย์ เราจะเผชิญกับภาวะขาดแคลนทารก ในอีกไม่กี่สิบปีต่อจากนี้ ประชากรโลกจะเพิ่มขึ้นในอัตราไม่ถึงครึ่งหนึ่งของช่วงระหว่างปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ และ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ในบางประเทศประชากรจะลดจำนวนลง เพราะขาดแคลนผู้อพยพอย่างมาก ยกตัวอย่างเช่น ตั้งแต่ต้นทศวรรษ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ผู้หญิงอเมริกันมีลูกเฉลี่ยแล้วไม่ถึงสองคนตลอดช่วงวัยเจริญพันธุ์ของพวกเธอ ซึ่งอัตรานี้ไม่เพียงพอที่จะสร้างคนอีกรุ่นขึ้นมาทดแทนได้ เช่นเดียวกับหลายๆที่ทั่วโลก ประชากรในประเทศต่างๆ นับตั้งแต่บราซิล แคนาดา สวีเดน จีน และญี่ปุ่น กำลังเริ่มสงสัยว่าใครจะดูแลคนแก่คนเฒ่า และจ่ายเงินบำนาญให้พวกเขา ขณะที่อัตราการเกิดในเอเชียตะวันออก ยุโรป และอเมริกาถดถอยลง ผสมรวมเข้ากับการถดถอยที่ช้ากว่ามากในแอฟริกา ตะวันออกกลางและเอเชียใต้ ความสมดุลทางเศรษฐกิจของโลกและอำนาจทางการเมืองในระดับโลกก็เปลี่ยนแปลงไป ลองคิดดูว่าทุกครั้งที่มีเด็กเกิดมาในประเทศที่พัฒนาแล้วทุกวันนี้ จะมีเด็กมากกว่า เก้า คนเกิดมาในตลาดใหม่และในประเทศกำลังพัฒนา พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ ทุกครั้งที่มีเด็กหนึ่งคนเกิดในสหรัฐ จะมีอีก สี่จุดสี่ คนเกิดในจีน หกจุดห้า คนเกิดในอินเดีย และ สิบจุดสอง คนในแอฟริกา ยิ่งไปกว่านั้น พัฒนาการด้านโภชนาการและการป้องกันโรคในพื้นที่ที่ยากไร้ที่สุดของโลก ทำให้มีทารกที่สามารถเติบโตไปจนถึงวัยผู้ใหญ่ และเป็นพ่อแม่คนได้จำนวนมากขึ้น เมื่อครึ่งศตวรรษที่ผ่านมา หนึ่งในสี่ของเด็กอายุต่ำกว่า สิบสี่ ปี ในประเทศแถบแอฟริกา เช่น เคนยา และกานา จะเสียชีวิต ขณะที่ทุกวันนี้มีไม่ถึงหนึ่งในสิบที่เป็นแบบนั้น การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในเรื่องประชากรที่หลายๆส่วนบนโลก ไม่ได้เกิดขึ้นแค่เพราะว่าประเทศไหนมีลูกมากกว่ากัน แต่ยังเกิดจากประเทศไหนมีอายุค่าเฉลี่ยยาวนานขึ้นอย่างรวดเร็วด้วย ยกตัวอย่างเช่น ย้อนกลับไปในทศวรรษ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ คนที่เกิดในบริเวณที่ด้อยพัฒนาที่สุดของโลก น่าจะมีอายุน้อยกว่าคนที่เกิดในประเทศที่พัฒนาที่สุดโดยเฉลี่ย สามสิบ ปี คนที่เกิดในบริเวณที่ด้อยพัฒนาที่สุดของโลก น่าจะมีอายุยืนน้อยกว่าคนที่เกิดในประเทศที่พัฒนาที่สุดโดยเฉลี่ย สามสิบ ปี ทุกวันนี้ความแตกต่างลดเหลือเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้น นับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ถึง สองศูนย์หนึ่งห้า อัตราการเสียชีวิตของคนยุโรปลดลงเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ในแอฟริกาลดลงถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประเทศที่ยากจนกว่ากำลังไล่ตามทันในเรื่องอายุค่าเฉลี่ย นั่นก็เป็นเพราะอัตราการเสียชีวิตที่ลดลงของคนทุกกลุ่มอายุ เพื่อประเมินผลกระทบที่เกิดขึ้นทั่วโลก จากการเปลี่ยนแปลงด้านประชากรเหล่านี้ ลองดูภาพที่สาม ภาพนี้แสดงให้เห็นถึงเปอร์เซ็นต์ของประชากรโลกทั้งหมดในภูมิภาคต่างๆ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ถึง สองศูนย์หนึ่งเจ็ด และมีการทำนายตัวเลขไปจนถึงปี ส องพัน ตามที่องค์การสหประชาชาติคำนวณไว้ ดูที่ปี สองพันสามสิบ เมื่อถึงปีนั้น เอเชียใต้รวมอินเดีย จะขึ้นสู่ตำแหน่งภูมิภาคอันดับหนึ่งในเรื่องจำนวนประชากร แอฟริกาจะกลายเป็นภูมิภาคที่ใหญ่เป็นอันดับสอง และที่เอเชียตะวันออก ขณะที่เอเชียตะวันออก รวมจีน จะถูกเลื่อนลงไปอยู่อันดับที่สาม ยุโรปซึ่งใหญ่เป็นอันดับที่สองในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ จะหล่นลงอยู่ในอันดับที่หก ตามหลังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งประกอบไปด้วยประเทศกัมพูชา อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และไทยเป็นต้น และลาตินอเมริกา การอพยพย้ายถิ่นระหว่างประเทศอาจเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยบรรเทาการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เหล่านี้ได้ เพราะเป็นการจัดสรรคนจากบริเวณทั่วโลกที่มีเด็กส่วนเกินไปยังประเทศอื่นๆที่ขาดแคลนเด็ก ในความเป็นจริงแล้ว ส่วนนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา อย่างเช่นตอนที่ชาวยุโรปใต้หลายคนย้ายถิ่นฐานไปยังยุโรปเหนือเมื่อทศวรรษ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ และ หนึ่งเก้าหกศูนย์ แต่ในคราวนี้ การย้ายถิ่นฐานจะต้านทานแนวโน้มประชากรไม่ได้ ที่ผมบอกแบบนี้ ก็เพราะว่ามีรัฐบาลหลายประเทศเหลือเกินที่ดูเหมือนจะพยายามสร้างกำแพง ไม่ว่าจะเป็นกำแพงแบบดั้งเดิมโดยอิฐและปูน การใช้เทคโนโลยีอย่างลำแสงเลเซอร์และเครื่องตรวจจับทางเคมี เพื่อควบคุมตรวจสอบการข้ามพรมแดน หรือไม่ก็ใช้มันทั้งสองอย่าง แต่ถึงแม้จะไม่มีการสร้างกำแพง หรือมีอะไรสักอย่างที่ทำให้กำแพงเหล่านั้นใช้การไม่ได้ การทำนายของผมก็บ่งชี้ว่าผลกระทบจากการย้ายถิ่นอาจไม่ส่งผลอะไรมากมายกับแนวโน้มประชากรเหล่านี้ เมื่อดูจากระดับการอพยพย้ายถิ่นและการเติบโตของประชากรในปัจจุบัน แอฟริกาทางตอนใต้ของทะเลทรายซาฮารา หรือก็คือ สิบห้า ประเทศในแอฟริกาที่ไม่ได้มีพรมแดนติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียน จะกลายเป็นบริเวณที่มีประชากรหนาแน่น เป็นอันดับสองของโลกเมื่อถึงปี สองพันสามสิบ ถ้าสมมุติว่าการอพยพย้ายถิ่นจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าในช่วง ยี่สิบ ปีต่อจากนี้ล่ะ การอพยพที่เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าจะเพียงแค่ชะลอสิ่งที่คาดการเอาไว้ได้จนถึงปี สองพันสามสิบสาม เท่านั้น มันไม่ได้ขัดขวางแนวโน้มหลักการประชากรที่จะนำไปสู่อวสานของโลกที่เรารู้จัก เพียงแต่จะชะลอจุดจบดังกล่าวเอาไว้ประมาณ สาม ปีเท่านั้น ผู้หญิงและเด็กจะครองโลก แล้วอะไรกันที่ทำให้อัตราการเกิดบนโลกนี้ลดลง นี่เป็นเพียงคำถามที่ตอบยาก เพราะวิธีการมีลูกนั้นเป็นที่รู้กันอย่างแพร่หลาย ทำได้ง่ายดายและได้รับความนิยมอย่างมาก ผมขอเริ่มตอบคำถามนี้ด้วย การเล่าถึงแผนภูมิอันดับเครือญาติวงตระกูลของผมเองก็แล้วกัน ย่าเทียดของผมที่สเปน ตั้งท้องทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ครั้ง และให้กำเนิดลูก สิบเก้า คน ย่าเทียดมีลูกคนแรกตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี และมีคนสุดท้องตอน สี่สิบสอง เมื่อประเทศพัฒนาขึ้นและผู้หญิงเข้าถึงการศึกษาได้มากขึ้น ครอบครัวก็จะมีขนาดเล็กลงไปเรื่อยๆ จนผู้หญิงคนหนึ่งมีลูกแค่หนึ่งคนหรือสองคนเท่านั้น สิ่งสำคัญที่ต้องทำความเข้าใจก็คือ ที่ส่วนอื่นๆของโลกอย่างแอฟริกา ตะวันออกกลาง และเอเชียใต้นั้น ทุกวันนี้ยังมีผู้หญิงหลายล้านคนที่มีลูกห้าคน สิบคน หรือมากกว่านั้นตลอดช่วงชีวิตของพวกเธอ แต่โดยเฉลี่ยแล้วจำนวนลูกต่อผู้หญิงหนึ่งคนในประเทศที่กำลังพัฒนา ก็ยังลดลงเมื่อถึงเวลาผ่านไป และด้วยสาเหตุเดียวกันนั้น สัดส่วนดังกล่าวในประเทศที่พัฒนาแล้ว ก็ลดลงไปตั้งแต่สองช่วงอายุคนก่อน ในปัจจุบันผู้หญิงมีโอกาสที่รอคอยอยู่นอกบ้านมากขึ้น เพื่อที่จะคว้าโอกาสเหล่านั้น พวกเธอต้องเรียนหนังสือต่อ และหลายคนเรียนให้สูงขึ้นไปอีก นี่ทำให้พวกเธอชะลอการมีลูกออกไป การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับบทบาทของผู้หญิงในด้านเศรษฐกิจ และในสังคมโดยทั่วไป คือปัจจัยสำคัญที่สุดที่ทำให้อัตราการเกิดลดลงทั่วโลก ผู้หญิงมีส่วนในการกำหนดว่าจะเกิดอะไรขึ้นทั่วโลกมากขึ้นทุกที ลองมาดูกรณีที่เกิดขึ้นในสหรัฐ ที่ซึ่งลำดับความสำคัญในชีวิตของผู้หญิงเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วฉับพลันกันบ้าง ในทศวรรษ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ผู้หญิงอเมริกันทั่วไปจะแต่งงานตอนอายุ ยี่สิบ ส่วนผู้ชายทั่วไปจะแต่งงานตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด ทุกวันนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบเก้า ปีตามลำดับ อายุเฉลี่ยของคุณแม่คนใหม่ก็สูงขึ้นด้วย โดยทั่วไปอยู่ที่ ยี่สิบแปด ปี การเปลี่ยนแปลงส่วนใหญ่มีผลจากการเรียนหนังสือนานขึ้น ปัจจุบันมีผู้หญิงจำนวนมากขึ้นที่จบการศึกษาจากไฮสคูล และผู้หญิงเหล่านี้ก็ได้เข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัยมากขึ้น ย้อนกลับไปเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน มีผู้หญิงอายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ปี เพียงแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เรียนจบมหาวิทยาลัย นับเป็นครึ่งหนึ่งของผู้ชาย ทุกวันนี้สัดส่วนของผู้หญิงที่เรียนจบมหาวิทยาลัยอยู่ที่เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ผู้ชายอยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ความสนใจเรื่องเซ็กส์ของเราน้อยลง วิวัฒนาการของประชากรมนุษย์นั้นมักจะยุ่งเหยิง เป็นเวลาหลายพันปีที่การเพิ่มขึ้นของประชากรมนุษย์ถูกกำหนดโดยการมีอยู่ของอาหาร การเกิดขึ้นของสงคราม การแพร่กระจายของโรค และผลกระทบจากภัยพิบัติทางธรรมชาติ นักปรัชญา นักเทววิทยา และนักวิทยาศาสตร์ ต่อสู้ขับเคี่ยวกับคำถามที่ว่า ทรัพยากรของโลกสามารถรองรับมนุษย์กี่คนมานานหลายทศวรรษ ในปี หนึ่งเจ็ดเก้าแปด สาธุคุณโทมัส โรเบิร์ต มัตทัส นักเศรษฐศาสตร์และประชากรศาสตร์ชาวอังกฤษ ได้เตือนภัยถึงสิ่งที่ภายหลัง กลายมาเป็นที่รู้จักในชื่อ กับดักมันทัส หรือแนวโน้มของมนุษย์เราที่จะสืบพันธุ์มากเกินไป และใช้ทรัพยากรในการยังชีพจนหมด ตอนที่มันทัสยังมีชีวิตอยู่ ประชากรโลกมีไม่ถึง หนึ่งพัน ล้านคน เทียบกับปัจจุบันที่มี เจ็ดจุดห้า พันล้านคน เขาคิดว่ามนุษย์คือศัตรูที่เลวร้ายที่สุดของตัวเอง เพราะแรงกระตุ้นทางเพศที่ปราศจากการควบคุม ในมุมมองของเขา การเพิ่มจำนวนประชากรอย่างรวดเร็วจะควบคุมไม่อยู่ จะทำให้เกิดความอดอยากและโรคภัย เพราะเสบียงอาหารไม่อาจเพิ่มขึ้นจนเท่าทันจำนวนประชากรได้ มันทัช และคนในยุคเดียวกับเขาหลายคนเกรงว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์จะเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์อันเนื่องมาจากการแพร่พันธุ์มากจนเกินไป พลังแห่งประชากร เขาเขียน เหนือกว่าพลังของโลกที่จะผลิตสิ่งยังชีพให้แก่มนุษย์ ดังนั้นความตายก่อนวัยอันควร รูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง จะต้องมาเยือนเผ่าพันธุ์มนุษย์ ประโยชน์จากการมองย้อนกลับไปก็คือ มันทำให้ทุกวันนี้เราสามารถพูดได้ว่ามันทัสประเมินศักยภาพของสิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมต่ำเกินไป สิ่งเหล่านี้นำไปสู่การพัฒนาครั้งใหญ่ในเรื่องผลผลิตทางการเกษตร เขายังดูหมิ่นโอกาสอันมหาศาลในการเพิ่มเสบียงอาหาร ผ่านทางการค้าระหว่างประเทศ ที่เกิดขึ้นได้เพราะการเดินทางขนส่งข้ามมหาสมุทรที่รวดเร็ว และราคาถูกลง แต่เขาคิดถูกที่เน้นย้ำว่าประชากรและอาหารมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกัน หากมันทัชประเมินผลกระทบจากนวัตกรรมการผลิตและการแจกจ่ายอาหารต่ำเกินไป เขาก็ย่อมต้องมองไม่เห็นเลยว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่อาจจะลดทอนความอยากมีเซ็กของพวกเราลงไป ความเชื่อมโยงระหว่างสองสิ่งนี้เรียบง่ายจนชวนให้นิ่งนอนใจ ยิ่งมีสิ่งบันเทิงหลากหลายรูปแบบให้ได้เลือกมากเท่าไหร่ พวกเราก็ยิ่งมีเซ็กน้อยลงไปเท่านั้น สังคมสมัยใหม่มีตัวเลือกความบันเทิงมากมาย ตั้งแต่วิทยุกับโทรทัศน์ ไปจนถึงวิดีโอเกมกับโซเชียลมีเดียในบางประเทศที่พัฒนาแล้ว ซึ่งรวมถึงสหรัฐ อัตราการทำกิจกรรมทางเพศลดลงไปเรื่อยๆ ตลอดช่วงไม่กี่สิบปีที่ผ่านมา การศึกษาเชิงลึกที่ตีพิมพ์ในวารสาร Archive of Sexual Behavior ทำให้ค้นพบว่าชาวอเมริกันวัยผู้ใหญ่มีเซ็กน้อยลงปีละเก้าครั้งในช่วงต้นทศวรรษ สองพันสิบ เมื่อเทียบกับปลายทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เป็นการถดถอยที่เกิดขึ้นในหมู่ชาวอเมริกันที่แต่งงานแล้ว และคนที่มีคู่รักเป็นตัวเป็นตนเสียเป็นส่วนใหญ่ เมื่อดูจากอายุแล้ว คนที่เกิดในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าสามศูนย์ Silent Generation มีเซ็กบ่อยที่สุด ขณะที่คนเกิดในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ มิเลเนียนและ ไอเจน มีเซ็กไม่ค่อยบ่อย งานศึกษาชิ้นนี้สรุปว่า ชาวอเมริกันมีเซ็กน้อยลงเนื่องจากจำนวนคนที่ไม่มีความรักเป็นตัวเป็นตน หรือไม่มีคู่แต่งงานเพิ่มมากขึ้น และความถี่ในการมีเซ็กที่ลดน้อยลงของคนมีคู่รัก ตัวอย่างน่าขำอย่างหนึ่ง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงผลกระทบที่ความบันเทิงรูปแบบอื่นมีต่อความต้องการทางเพศของเรานั้น เกี่ยวกับเหตุการณ์ของไฟฟ้าดับในปี สองพันแปด บนเกาะซันซิบาร์ นอกชายฝั่งด้านตะวันออกของแอฟริกา เกิดเหตุการณ์ไฟฟ้าดับที่เลวร้ายกว่าปกติขึ้นครั้งหนึ่งที่กินเวลายาวนานตลอดทั้งเดือน มันส่งผลกระทบต่อพื้นที่ส่วนหนึ่งของเกาะที่บ้านเรือนเชื่อมต่อกับสายไฟฟ้าเท่านั้น ส่วนประชากรที่เหลือยังคงใช้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังงานดีเซลต่อไปได้ สถานการณ์นี้ทำให้นักวิจัยมีการทดลองตามธรรมชาติที่มีลักษณะเฉพาะตัวให้ได้การศึกษาผลกระทบจากไฟฟ้าดับต่อพฤติกรรมเจริญพันธุ์ของมนุษย์ เพราะกลุ่มทดลองที่ใช้ไฟจากสายไฟฟ้าต้องอยู่โดยไม่มีไฟใช้หนึ่งเดือน ขณะที่กลุ่มควบคุม ที่ใช้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังงานดีเซลไม่ได้เป็นแบบนั้น เก้าเดือนต่อมามีเด็กเกิดในกลุ่มทดลองเพิ่มมากขึ้นกว่าปกติประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่การเพิ่มขึ้นดังกล่าวนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในกลุ่มควบคุม ผมขอจบ สองพันสามสิบ อนาคตอันใกล้ ไม่มีอะไรเหมือนเดิม เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ อี พี ถัดไป สวัสดีครับ